ลำดับแรกนะครับ ให้คุณดาวน์โหลดโปรแกรม IVMS 4500 จาก Play Store ก่อนนะครับ ซึ่งโปรแกรมจะมีให้เลือก 2 ตัวนะครับ คือ IVMS 4500 และ IVMS 4500 HD นะครับ สำหรับเวอร์ชัน HD นะครับ จะสำหรับแท็บเล็ต ซึ่งจะมีมุมมองที่กว้างกว่าและสามารถดูกล้องพร้อมกันได้มากกว่า เริ่มแรกนะครับ เมื่อเข้าโปรแกรมมาจะพบกับหน้าจอ Live View นะครับ ให้คุณ add เครื่องบันทึกของคุณ โดยที่กดเมนูด้านซ้ายบนที่เป็นขีด 3 ขีดนะครับ เลือก Device กดปุ่มบวกด้านขวาบนครับ จะแสดงเมนูการตั้งค่าขึ้นมา โดยที่ Alias คือชื่อเครื่องบันทึกของคุณสามารถกำหนดได้ตามความต้องการครับ Register Mode โดยปกติแล้วลูกค้าจะใช้เป็น Hide Online DNS นะครับ ซึ่งเป็นบริการฟรีจาก Hikvision ให้เลือกเป็น Hide DNS ครับ Device Domain ตรงนี้สำคัญที่สุด ให้คุณใส่ชื่อเครื่องบันทึกของคุณที่ได้ add ไว้ใน hideonline.com ชื่อนี้จะไม่ใช่ชื่อ username ที่คุณใช้ในการสมัครนะครับ แต่เป็นชื่อที่คุณ add เข้าไปในหน้าของ Device Manager นะครับ จะแสดงขึ้นมาในตาราง User ปกติแล้วจะเป็น admin นะครับ Password จะเป็น 12345 หลังจากนั้นกดบันทึกที่รูปแผ่นดิสก์ด้านขวาบน ให้กด Start Live View ในฟังก์ชัน Live View คุณสามารถดูกล้องวงจรปิดของคุณได้ และสามารถถ่ายภาพนิ่งจากกล้องได้โดยกดที่ปุ่มกล้องถ่ายรูปด้านซ้ายล่าง คุณสามารถบันทึกคลิปณเวลานั้นได้ โดยกดที่ปุ่มกล้องถ่ายวิดีโอ ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่ากำลังบันทึกอยู่ และกดอีกครั้งถ้าต้องการหยุด ภาพและคลิปจะถูกบันทึกลงในหน่วยความจำของสมาร์ทโฟน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการบันทึกหลักของเครื่องบันทึกแต่อย่างใด เมนูต่อไปคือ Remote Playback สามารถดูความเคลื่อนไหวย้อนหลังที่บันทึกไว้ในเครื่องบันทึกของคุณได้ โดยให้คุณกดที่ปุ่มกล้องวงจรปิด 2 ตัวด้านขวาบน เลือกเครื่องบันทึก เลือกเวลาเริ่มต้น ซึ่งจะเป็นปี เดือน วัน ชั่วโมง นาที ตามลำดับ และเลือกเวลาสิ้นสุด หลังจากนั้นกด Start Playback เมนู Picture and Video คุณจะเห็นภาพและคลิปที่คุณได้บันทึกมา ซึ่งเป็นคนละส่วนกับ Remote Playback ภาพและคลิปที่คุณบันทึกนี้จะถูกเก็บอยู่ในสมาร์ทโฟนของคุณ คุณสามารถกด Play ได้ เพื่อดูภาพและวิดีโอของคุณ เมนูสุดท้ายคือ Config คุณสามารถตั้ง password สำหรับเข้าโปรแกรมได้ ตลอดวิดีโอนี้ถ้าท่านสังเกต ท่านจะเห็นตัววัดการดาวน์โหลดแสดงอยู่ด้านซ้ายบนของจอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการทดสอบโปรแกรม IVMS 4500 นั้น ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วจำกัดไว้เพียง 500 กิโลบิต แต่โปรแกรม IVMS สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในชีวิตจริง ความเร็ว 3G และ Wi-Fi มีความเร็วกว่านี้มาก จึงสามารถใช้งานโปรแกรม IVMS 4500 จาก Hikvision ได้อย่างไม่มีปัญหา